สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับสมเด็จวัดเกศไชโยรุ่นสร้างเขื่อนปี 2495 นะครับพระนะครับจะเป็นลักษณะพระเนื้อผงทรงขาวมีลักษณะเส้นซุ้มเป็นเหมือนซุ้มทรงระฆังนะครับกรอบด้านนอกฝั่งขวามือครับจะโยลาดต่ำลงมาครับฝั่งซ้ายครับขอบค่อนข้างจะเป็นเหลี่ยมสามเหลี่ยมชัดนะครับแต่พอมาฝั่งขวาปุ๊บเราสังเกตไหมครับขอบจะโยลาดเอียงลงมาจุดต่อมาครับฐานสุดท้ายครับปลายนะครับแหลมวิ่งยาวเกือบชนเส้นซุ้มนะครับส่วนฝั่งขวาครับจะเป็นลักษณะตัดตรงเห็นไหมครับขวามือสุดครับจะเป็นลักษณะขีดตัดตรงแต่ฝั่งซ้ายครับปลายจะแหลมวิ่งไปชนขอบบริเวณเข่าครับเข่าซ้ายมือเรานะครับจะกระดกสูงและสั้นส่วนเข่าขวานะครับเห็นไหมครับจะเรียวยาวจะลาดเรียวยาวเข่าซ้ายจะตุ่มสูงสูงเข่าขวานะครับจะลาดยาวลงมานะครับนะแล้วนะครับลักษณะวงแขนครับนะครับเหมือนตัวยูนะครับช่วงอกเหมือนลากฟันเลยนะครับนะครับเป็นลากฟันดูเนื้อครับเนื้อนี่อย่างกระดูกเลยนะครับเหมือนกับวัดเกตเลยนะเห็นไหมครับหูขวาครับจะโค้งงอนเหมือนตัว C นะครับหูขวามือเรานะครับจะยาวกว่าหูซ้ายมือเห็นไหมครับหูขวาตรงนี้จะยาวกว่า ลักษณะเกตครับวิ่งชนเส้นซุ้มเส้นซุ้มโค้งลึกสวยงามมากรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แกะได้ลึกสวยคมชัดเห็นไหมครับขนาดร่องกรอบกระจกด้านข้างครับยังกดแบบ ลึกคมชัดเลยนะครับเห็นไหมครับเนื้อพระนะครับจะเหมือนเนื้อวัดเกตเลยนะครับมีเนื้อเม็ดดำครับนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนะครับนะเห็นไหมครับมีเม็ดดำด้านหลังเป็นลักษณะหลังเรียบนะครับเรียบตึงเห็นไหมครับมีลักษณะการฝนเล็กน้อยนะครับนะใครมีสวยๆนะครับผมยินดีรับเช่านะครับหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับนะ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ